สวัสดีค่ะมาพบกับช่อง Moly tarot กันอีกแล้วนะคะแม่หมอจะไปในหัวข้อเลยเนาะ สิ่งใดในตัวคุณมันดันไปทิ่มแทงคนที่อิจฉาคุณเรามาดูเลยเนาะสิ่งใดในตัวคุณก็คือพลังงานคุณนั่นแหละสิ่งใดล่ะแต่มาดู แต่สิ่งนี้มันดันไปทิ่มแทงคนที่อิจฉาคุณอะคิดดูแล้วกัน ดูซิมีอะไร วิแหมอยากออกใบอะไรก่อนโนค่ะไม่เอาอะไรอะใบอะไรไม่เอาจ้ะ6 เหรียญวิแหมมันอยากออกอีกแล้วไม่ใช่แล้ว <laughs> เดี๋ยวขอสับใหม่ ขอสับดีๆก่อนมันเป็นไพ่ใหม่ไหมหมอนี่อันที่3แล้วนะ อันที่3อันที่3หรืออันที่2เนี่ยจำไม่ได้แล้วอันไหน คือสับเยอะจนงงแล้ว เอาใบนี้มาอยากออกก็มาเลย10 สอด สิ่งใดที่มันไปทิ่มแทง สิ่งใดแม่หมอบอกเลยใบแรกขึ้น10 ดาบขึ้นมาแบบนี้มันบ่งบอกเลยว่า อะไรก็ตามที่คุณเจอเรื่องเลวร้ายที่สุดในชีวิตคุณแล้วอะ คุณผ่านมาแล้วคุณผ่านมาได้แล้ว คุณใบแรกขึ้น10 ดาบอย่างเงี้ยมันบ่งบอกเลยคุณผ่านเรื่องเลวร้ายที่สุดในชีวิตคุณมาแล้ว แม่หมอมองนะว่าคุณผ่านมา พอเราถามว่าสิ่งใดในตัวคุณ คือคุณผ่านมาได้อะ มันเลยทำให้คนที่อิจฉาคุณมันรู้สึกว่าทำไมคุณถึงผ่านมาได้ทำไมคุณถึงเก่งขนาดนี้ทำไมคุณถึงผ่าน10 ดาบที่เลวร้ายมาได้ประมาณนี้ เดี๋ยวดูต่อเลยนะ พอใบแรกมันขึ้น10 ดาบแม่หมอต้องแปลอย่างนี้แต่เดี๋ยวขอดูใบที่2ก่อน ขอดูใบนี้ขอใบนี้ โอ้โหเห็นปะแม่หมอบอกแล้วเห็นไหมเห็นไหมสเตนคุณผ่านมาได้เจอ10 ดาบมาเนี่ย ถึงก็ตายนอนตายโดนนกหิ้วไปแล้วเนี่ยแต่ กลับมาได้ แข็งแกร่งกว่าเดิมด้วย แน่กว่าเดิมชัดกว่าเดิมแจ่มกว่าเดิมบอกเลย แน่มากจ้ะบอกเลย คุณผ่านมาได้แล้วคุณเป็นคนที่ทำให้คนอื่นได้มองได้อึ้งกับตัวคุณเลยนะก็คืออีกคนที่อิจฉาคุณถึงกับอ้าปากเลย ผ่านมาได้ยังไงวะกูทำกับมันขนาดนั้นขอพูดไม่พอหน่อยนะ ทำกับมันขนาดนั้น ผ่านมาได้ยังไงประมาณอย่างเงี้ย หรือคนที่อิจฉาคุณก็อาจจะรู้ว่าคุณเจออะไรมาก็ได้ เพราะ เขาต้องรู้อยู่แล้วเพราะเขาอิจฉาคุณก็ต้องตามส่องชีวิตคุณอยู่แล้วแหละ เพราะมันเป็นธรรมดาของไอ้พวกที่อิจฉา อิจฉาก็ได้แค่ส่องแหละได้แค่คิด อาจจะเคยทำกับคุณอาจจะเคยทำไม่ดีกับคุณหรืออาจจะเคยโพสต์ว่าคุณว่าร้ายคุณ แล้วคุณไปเห็นพอคุณเห็นแล้วคุณก็เศร้าคุณก็เจอ10 ดาบทิ่มแทงอ่ะอย่างที่บอก แต่คุณผ่านมาได้คุณลุกขึ้นมาใหม่ได้ลุกมาครั้งใหม่ของคุณไม่เหมือนคนเดิมแล้วจ้ะไม่มีความอ่อนแออยู่ตรงนั้นแล้วบอกเลยใบที่2ขึ้นนะคุณไม่อ่อนแอแล้วนะจ๊ะ ไม่อ่อนแอให้ได้เห็นอีกเลยจ้ะบอกเลยแค่นี้ ความอ่อนแอไม่มีในตัวคุณอีกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มันหลุด อ่ะต่อ Strength ขึ้นใบที่สอง เป็นผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงที่แกร่งกล้าสามารถมีความสามารถเยอะด้วยจ้ะ ราชสีห์ยังสยบได้เลย ภาษาอะไรกับอีพวกอิจฉาอะไรปะ <laughs> ประมาณนี้นะอ่ะขอใบนี้ โอ้ย5เหรียญแม่หมอมองงี้ ขึ้นกับ Strength เห็นไหมมันยังออกมาบอกเลย คุณน่ะ เคยเจอเรื่องในบางคนนะแม่หมอบอกนะ บางคนเจอเรื่องความรู้สึกเพราะไพ่ใบแรกขึ้น Ten Swords บางคนเจอเรื่องความรู้สึก การทิ่มแทง การใส่ร้ายป้ายสี การแทงข้างหลังเจอมาหมดแหละ บางคนเจอคนรัก บางคนเจอเพื่อน บางคนเจอครอบครัวเนี่ยแหละ แล้วบางคนเจอเรื่องเงินด้วย มีปัญหาเรื่องเงิน หมายถึงตัวคุณนะ บางคนเจอเรื่องเงิน มีปัญหาเรื่องเงิน บางคนโดนโกง โดนโกงจากคนที่เขามี power คุณ คนที่คุณไม่คิดว่าเขาจะทำกับคุณได้ คนที่คุณไว้ใจ คนที่ต่อหน้า ดูหนิมหนิมดูผู้ดี ดูดี ดูน่ารัก แต่พอเข้ารู้จักจริง ๆ กลับกลายเป็นเหมือนสิงโตอะ เหมือนพวกสัตว์อะไว้ใจไม่ได้ สิงโตก็ไว้ใจไม่ได้นะ สิงโตต่อให้คุณเลี้ยงมา ถ้าสมมติคุณเลี้ยงสิงโตอันนี้พูดหน่อย ถ้าสมมติคุณเลี้ยงสิงโตมาแม่หมอเห็นคลิปต่างประเทศมีเลี้ยงสิงโตด้วย ยังแว้งกัดเลยอะยังแว้งมากัดเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กๆไว้ใจไม่ได้ พวกสัตว์เนี่ย นั่นแหละมันเปรียบเลยว่า คุณน่ะเจอคนที่แบบ หน้าดูแบบหนิมๆแต่จิตใจนี่เหมือนพวกสัตว์พวกสิงโตอะไว้ใจไม่ได้ อันนี้เอาสิงโตมาเปรียบเฉยๆนะแค่เอามาเปรียบนะ ไม่ได้ว่าสิงโตนะ แต่จริงๆสิงโตเป็นเจ้าป่าอยู่นะใช่ไหมล่ะ เขาไม่ลดไม่ก้มหัวใครอยู่แล้วนะจริงๆอะสิงโตอะ แต่คุณปราบได้อ่ะพูดแค่นั้นอ่ะต่อนะ5เหรียญบอกเลยว่าเมื่อก่อนบางคนอาจจะ อัตคัด <laughs> ใช้เงินแบบประหยัด อาจจะทำงานอะไรที่เงินได้น้อยๆไม่ค่อยมีประมาณนี้ อ่ะดูต่อ เข้าไปนี้ อะไร9 สอง <laughs> คุณดูไพ่คุณนะโอ้โหคุณเจออะไรมันเนี่ย อันนี้เป็นคลิปของใคร แต่ด้วยความที่คุณเป็นคนที่แข็งแกร่งอ่ะ เจออะไรฝ่าฟันมาตั้ง3อย่างแล้วเนี่ย9สอดก็มา10สอดก็มา5เหรียญก็มา เจอมาหมดแล้วจ้า จมทุกข์อยู่เลยจ้า นี่เหมือนกำลังจะโดนอีนกปากอีนกฟันแหลมๆจะกินเลยเห็นไหมมันบ่งบอกถึงอะไร บ่งบอกถึงตัวคุณอะผ่านมาเนี่ย ผ่านอีตัวที่ร้ายที่สุดตัวใหญ่ๆมาได้แล้วอะ สิ่งที่มันแบบ เหมือนอยู่ในใจคุณหรือเหมือนแบบทำร้ายคุณไปยันกระดูกคุณอะ ถึงกับแม้ว่าเสียวกระดูกเลยอะประมาณเนี้ย แต่คุณผ่านมาได้เพราะอะไรคุณมีความเป็น Strength เนี่ยคุณมีความเป็นตรงนี้ ถึง จะเจอเรื่องแบบนี้มา โหบอกเลยว่าไพ่ไข่เนี่ยของใครบางคนไม่ได้เจออย่างเดียวนะเจอ3อย่างเลยบางคนอาจจะเจอ2อย่าง บางคนอาจจะเจอทั้ง3อย่างเลย ยังจมอยู่เลยนะบางคนยังจมเนี่ยยังเสียใจเสียอกเสียใจยังหลอกหลอนอยู่เลย ยังอยู่ในจิตใจอยู่เลย ยังเหมือนต้องเวลานอนยังฝันร้ายอะพูดตรงๆแค่นี้ แต่ว่าจริงๆคุณเป็นคนเก่งนะ แต่คุณจะอ่อนแอเฉพาะเวลา คุณเศร้าหรือคุณรู้สึกดิ่ง เนี่ยคือความอ่อนแอของคุณแต่พอเลิกคิดแล้วพอความอ่อนแอออกไปมาแล้วนี่สเต็นมาแล้ว คุณเป็นคนที่เก่งฉลาดนะแก่ง บอกเลยอ่ะต่อขอใบนี้ The Sun บอกเลยว่าไพ่คุณนี่ เดี๋ยวก่อนนะไพ่ The Sun เป็นไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับ แต่มาขึ้นกับคุณแต่มาขึ้นต่อ9 Swords บ่งบอกถึงอะไรเรื่องร้ายๆที่คุณเจอมาคุณอาจจะมีความที่แข็งแกร่งของคุณเนี่ยแต่คุณก็ยังเจอขนาดแข็งแกร่งแค่ไหนยังเจอมาเนี่ยโอ้โหมรสุมเข้ามาจะบอกว่าเป็นพายุนี่พายุอะไรที่แรงที่สุดอะแม่หมอรู้จักอย่างเดียวเทอร์เคน <laughs> ไม่รู้พูดถูกปะนะ พายุอะไรล่าสุดแม่หมอเคยเห็นข่าวพายุอะไรที่มันร้ายๆนะกลัวมากเลยนั่นแหละมันเปรียบถึงเนี่ยคุณเจอพายุมรสุมมาเนี่ย ตามอย่างเลยเนี่ย แต่คุณเปลี่ยนใหม่ได้กลับกลายเป็น The Sun ได้ The Sun ที่มีความสว่างอยู่ในตัวเอง มีความแกร่งอยู่ในตัวเอง มีความสดใสอยู่ในตัวเองรวมหมดเลยคุณดูหลากสีเลยเห็นไหมบ่งบอกถึงสดใสแข็งแกร่งมีทุกสีเลยมีสีดำด้วยเห็นไหมนี่ บ่งบอกถึงตัวคุณอ่ะมีทุกอย่างในชีวิตอ่ะหมายถึงตัวคุณมีทุกอย่างอยู่ในคนคนเดียวกันนะเพราะ The Sun เป็นไพ่ที่ใหญ่ที่สุดแล้ว คุณได้ไพ่ The Sun บอกเลยว่าอะไรก็ทำอะไรคุณไม่ได้แล้วจ้ะบอกเลยพูดแค่นี้เอาเดี๋ยวก่อนคืออะไรอยากออกเหรอ ไม่เอาไพ่อะไร อุ้ยไม่เอา <laughs> ยังออกมาอีกเหรออีสอดเนี่ย อ่ะต่อ ถ้ามันออกมาถ้ามันออกเป็นสอดอีกนี่แม่หมอบอกเลยว่าอันนี้มันเป็นคลิปของใครเฉพาะของใครเลยเนี่ยเจอเรื่องอะไรมาที่สุดของที่สุดแล้วอะขอใบนี้นะ อุ้ย Queen อะไร Queen ครับ คุณดู Queen ครับอันนี้ บ่งบอกเลยว่าการที่คุณเป็นคนที่ชอบให้คนอื่น คุณเป็น The Sun คุณอย่าลืมนะคุณมีไพ่ The Sun มันบ่งบอกถึงคุณเป็นที่สุดอยู่แล้ว ที่สุดในที่สุด มากกว่าที่สุด ก็คือความแกร่งความอะไรรวมอยู่ที่ตัวคุณคนเดียว แถมเป็นคนที่จิตใจดี รักผู้คนไม่คิดร้ายต่อผู้คน มองเห็นผู้คนเป็นสิ่งดีๆประมาณอย่างนี้เลยนะ มองเห็นผู้คนเป็นสิ่งดีๆแล้วมอบให้เพราะคุณเป็นควีนคุณเป็นราชินีถือถ้วยอ่ะ คุณเป็นผู้มอบอยู่แล้วผู้มอบให้ เป็นผู้ให้อ่ะ ให้แต่สิ่งดีๆด้วยเพราะคุณกับ The Sun บอกเลยว่าคุณให้แต่สิ่งดีๆแต่ถ้าใครมาร้ายๆคุณก็ให้สิ่งร้ายๆนะ Sun เนี่ยเปรียบเสมือนแบบ เหมือนคุณมีเวทมนต์อะถ้าเข้ามาดีคุณก็จะให้เวทมนต์แบบ เอาเวทมนต์ของคุณให้เรื่องดีๆไป แต่ถ้ามาร้ายๆก็จะเอาเวทมนต์อะจัดการเลยจ้ะประมาณเนี้ย เพราะอันเนี้ยมันคุณดู Sun ของคุณนะไม่ธรรมดานะจ๊ะ มีกี่สีเนี่ย ทุกอย่างในโลกนี้ อ่ะต่อดูซิ สิ่งใดในตัวคุณนี่แหละจ้ะสิ่ง The Sun เนี่ย Temperance อุ้ยดู Temperance ขึ้นมาแม่หมอมองอย่างนี้นะ บางคน ก่อนหน้านี้เคยเจอเรื่องไม่ดีที่หมอบอก เพราะมันขึ้นกับ10 Sword ด้วย10ดาบ คุณได้ย้ายไปที่ทำงานใหม่แหละ บางคนย้ายไปแล้ว บางคนอาจจะยังไม่ย้ายและยังเจออยู่ด้วย แม่หมอมองนะ มันมีบางคนแต่น้อย ส่วนน้อยหรอก แต่ส่วนมากเนี่ยย้ายไปแล้ว ย้ายไปในที่ดีๆแล้ว ย้ายไปอยู่ที่ที่เป็นที่ของคุณแหละ ไม่ใช่ที่ที่จะต้องมาจมทุกข์หรือโศกเศร้าอะไรแล้วอะเป็นที่ใหม่ของคุณ เป็นที่ที่ดี เป็นที่ที่สามารถทำให้ชีวิตคุณดีขึ้น เจริญขึ้น มีความสุขขึ้น เพราะไพ่อาจจะมีไพ่ไม่ดีเยอะนะ แต่มันมีไพ่ The Sun คุณอย่าลืม ไพ่ The Sun คือดีที่สุดแล้ว จะบอกว่าไพ่ไม่ดี10อันสู้กับ The Sun อันเดียวยังสู้ไม่ได้เลยนะ จริงๆอ่ะต่อ โห Temperance ขึ้นบอกเลย การเปลี่ยนการย้ายบางคนอาจจะย้ายไปอยู่ต่างประเทศก็มีนะ ย้ายบ้าน ย้ายที่ทำงาน ย้ายกลุ่มเพื่อน อย่างนี้ก็เหมือนกันได้เหมือนกัน ย้ายแฟน <laughs> ย้ายแฟนก็ถือว่าได้อยู่ นั่นแหละประมาณนี้ เพราะอะไร เพราะเจอเรื่องไม่ดีมา เจอคนทำไม่ดีใส่ ย้ายมาหมดแล้ว ย้ายไปเจอสิ่งที่ดีๆแล้ว ต่อไปอะไร King Sword ขึ้นกับ Strength คุณเป็นคนที่ดุนะ ดุในแบบตาต่อตาฟันต่อฟันแบบเนี้ย ไม่ยอมใครนะ เป็นคนที่ไม่ยอมคน เป็นคนที่ฉลาด ใช้ความฉลาดของตัวเองนั่นแหละ มาแก้ไขปัญหาสิ่งที่เจออยู่ตรงหน้า เหมือนอันเนี้ย คุณเป็นคนฉลาดนะ คุณย้ายไปที่ใหม่เนี่ย ก่อนหน้านี้คุณอยู่ที่เก่าอ่ะ คุณอาจจะได้เรียนรู้แล้วว่าเจอผู้คนไม่ดี พอย้ายไปอยู่ที่ใหม่ คุณมีการปกป้องตัวเองโดยการเปลี่ยนสไตล์การใช้ชีวิตของคุณ อย่างเช่นคุณอยู่ที่เก่า คุณอาจจะทำให้ทุกคนยอม สมมติอยู่ในออฟฟิศ คุณเป็นเด็กใหม่ คุณคิดว่าคุณเป็นเด็กใหม่ คุณก็ต้องให้เกียรติรุ่นพี่อย่างนี้ใช่ไหม คุณก็เขาใช้ไปทำอะไร คุณทำให้หมด แต่พอคุณย้ายไปอยู่ที่ใหม่ คุณไม่ใช่คนเดิมแหละ คุณจะไม่ทำแบบนั้น เพราะคุณรู้ว่าคุณทำแบบนั้น คุณจะโดนนี่เลยจ้ะ10 ดาบ คุณจะโดนรังแก คุณจะโดนบูลลี่ คุณจะโดนมองว่าเป็นคนที่ไม่เก่ง คุณย้ายไปที่ใหม่แม่หมอมองอย่างนี้นะ คุณย้ายไปที่ใหม่ คุณจะแสดงให้คนอื่นเห็นว่าคุณเป็นคนที่แข็งแกร่ง คุณเป็นคนที่ไม่ได้ยอมคน อย่าได้มาใช้คุณ คือใช้ได้คนเดียวคือหัวหน้าคุณ คนอื่นที่ไม่ใช่หัวหน้าคุณ คุณจะไม่ให้มาใช้คุณ คุณจะพูด คุณอาจจะทำให้เขารู้เลยว่า อย่ามาใช้คุณ ประมาณนี้คุณย้ายไปที่ใหม่ แม่หมอบอกงี้นะ คุณย้ายไปที่ใหม่ คุณไม่ใช่คนเก่าแบบนิ่มๆแบบคนเก่าแล้วจ้ะ จะเป็นคนที่แบบดูมั่นใจในตัวเอง เป็นคนที่ดูแบบไม่ยอมคน พูดตรงๆแรงๆอย่างนี้ในบางคนนะไม่ใช่ทุกคนนะเป็นคนพูดตรงๆแรงๆอย่างนี้เลยนะอ่ะต่อ ไพ่ไม่รู้มันสวยป่ะแม่หมอไม่เห็นแม่หมอไม่ได้ดูก่อนตัวแม่หมอสั้น อ่ะต่อขอต่อนะขอใบนี้ โอ้โห เห็นไหม เห็นไหมแม่หมอบอกแล้วว่าคุณย้ายไปที่ใหม่ คุณจะทำให้คนพวกนั้นได้เห็นเลยว่า คุณไม่ใช่คนที่เป็นเหมือนลูกไก่นะหรือลูกเป็ดนะที่จะมารังแกได้นะ คุณจะทำให้คนพวกนั้นได้เห็นเลย บางคนอาจจะไม่ได้ทำอะไรให้เห็นขนาดนั้นนะอาจจะใช้ความสามารถของคุณในการทำงานนี่แหละให้คนพวกนั้นได้เห็นว่าอย่ามาใช้ฉันฉันเป็นคนที่เก่งเหมือนกัน ฉันไม่ใช่ลูกล้อใครที่แบบ ต้องมาทำตามใครฉันเป็นคนที่เก่งในมีความสามารถมีความ เก่งในเรื่องงานของฉันฉันทำได้คือพวกเธอแบบมาทำฉันไม่ได้ประมาณนี้คุณจะทำให้คนพวกนั้นได้เห็นความสามารถของคุณ พอเขาเห็นความสามารถของคุณเขาจะรู้แล้วว่าคุณมันไม่ธรรมดานะจะไปแกล้งคุณจะไปบูลลี่คุณจะไปทำอะไรคุณต้อง ทำไม่ได้คนพวกนั้นจะรู้ว่าทำคุณไม่ได้ประมาณนี้ อ่ะต่อ เป็นคนที่เก่งนะมีแนวคิดไม่เหมือนชาวบ้านด้วยนะคุณอะ ความคิดที่แบบ เก่งกว่าคนทั่วๆไป คิดไม่เหมือนใคร ประมาณนี้นะเดี๋ยวก่อนไพ่มีปัญหาอีก เสียงแม่หมอเหมือนยังไม่ค่อยหายดีเนาะแม่หมอก็มานั่งอ่าน เป็นไข้ชอบเป็นนานๆอ่ะต่อนะคะ ดูสิ สิ่งใดในตัวคุณอีก ที่มันทิ่มแทง <laughs> ต้องพูดย้ำเลยที่มันทิ่มแทงอีพวกอิจฉา ความเก่งก่อนเลยจ้ะบอกเลย คิดได้ทำได้ แล้วก็สำเร็จด้วยจ้ะดูทีวานนี่เห็นไหม มุ่งไปข้างหน้าแล้วจ้ามุ่งสู่จุดหมายใหม่ มุ่งสู่จุดงานใหม่ที่ดี มุ่งสู่สิ่งดีๆในชีวิตสิ่งใหม่ในชีวิต สามไม้เท้าขึ้นมาแบบนี้ตัวคุณอ่ะ มันเกินคนอื่นไปแล้วมันเหมือนชีวิตคุณอ่ะมันก้าวไปอีกขั้นหนึ่ง ก้าวนำหน้าคนอื่นไปหนึ่งขั้นประมาณอย่างเงี้ย คนที่อิจฉาคุณนะยิ่งเห็นตรงนี้ของคุณการเปลี่ยนแปลงของคุณที่คุณเมื่อก่อนที่แม่หมอบอกคุณอาจจะเป็นคนหนิมหนิมดูไม่มีอะไร ดูแบบรังแกได้แต่ปัจจุบันนี้ไม่ใช่แล้วจ้ะ ปัจจุบันรังแกอะไรคุณไม่ได้แล้วจ้ะ คุณก้าวนำไปหนึ่งขั้นแล้วจะก้าวทันคุณก้าวไม่ทันแล้วจ้ะเพราะคุณนำไปแล้ว บอกเลยว่าคุณไปสู่เส้นชัยคุณแล้วคุณเลยเส้นชัยไปแล้วด้วยถึงขนาดแบบว่าเลยเส้นชัยไปแล้วแล้วก็ไปรับรางวัลแล้วเรียบร้อยประมาณนี้ไอ้พวกนั้นยังวิ่งอยู่เลยถ้าสมมุติว่าสมมติ <laughs> สมมุตินะเนี่ยพวกนั้นยังวิ่งอยู่คุณรับรางวัลไปแล้วแล้วก็กำลังจะกลับบ้านแล้วเงี้ย เข้าใจที่แม่หมอพูดนะอันต่อ ก้าวไปอีกขั้นแล้วจ้ะ แล้วเป็นขั้นที่ดี ยิ่งก้าวยิ่งเติบโตยิ่งดี ยิ่งไกลยิ่งมองไปเนี่ย จะมองไม่เห็นคุณแล้วอะประมาณนี้นะ ยังอยู่ในลู่วิ่งอยู่เลยอีพวกอิจฉาคุณยังอยู่ในลู่วิ่งอยู่ยังไม่ถึงเส้นชัยสักทีประมาณเนี้ย ต่อขอไปนี้ โหยดู Seven Cup แม่หมอบอกเลยเห็นไหม Queen Cup ออกมา Seven Cup นี่ คุณทำหลายอย่างแม่หมอมองนะ บางคนเนี่ย ทำงานหลายอย่างมาก เลือกกับสิ่งที่ทำเพราะว่าแม่หมอมอง Three Wands ขึ้นกับ Seven Cup เนี่ยมันบ่งบอกเลยว่า คุณเลือกงาน คุณเลือกงานงานอันไหนที่มันเหมาะคุณงานอันไหนที่มันเข้ากับคุณคนเนี้ย คุณไปแล้ว อย่างที่แม่หมอบอกคุณก้าวไปข้างหน้าหนึ่งขั้นแล้ว แถมขึ้นกับ The Sun ด้วย บอกเลยว่าโอ้โหมีแต่สิ่งดีๆ เหมือนเขาเรียกอะไรนะ แม่หมอก็ติดพูดคำนี้จังไม่เขาเรียกอะไรนะเนี่ย คือเหมือนคุณเห็นแสงสว่างแล้วอะ คุณเลือกถูกแล้ว มี7ถ้วยให้คุณเลือกอะคุณเลือกถ้วยที่ถูกต้องที่สุดในชีวิตคุณแล้ว ในบางคนอาจจะเลือก1หรือ2ถ้วยก็ได้ มันมี7ถ้วยคุณไม่รู้หรอก7ถ้วยเนี่ยมันมีอะไรมั่ง คุณอาจจะเลือกผิด บางคนอาจจะเลือกผิดแต่ ไม่ใช่คุณจ้ะ คุณนะเลือกไม่ผิด คุณเลือกถูกครับคุณแล้ว ถูกถ้วยคุณแล้ว ก็คือถูกเส้นทางของคุณแล้วน่ะ พูดง่ายๆที่แม่หมอบอกคุณเลยไปแล้ว คุณนำไปแล้ว รับรางวัลกลับบ้านแล้วประมาณเนี้ย โหยพวกนั้นมันจะไม่ไปทิ่มแทงพวกอิจฉาคุณได้ยังไง ชีวิตคุณมันดีก้าวล้ำเขาเกินหน้าไปแล้ว1ขั้นแล้วจ้ะ1ขั้นของคุณเนี่ยเปรียบเสมือน10ขั้นของพวกนั้นน่ะเข้าใจไหม คุณคิดว่าคุณเกินเขามา1ขั้นแต่คนพวกนั้นเขาไม่ได้มองนะเขามองว่าคุณเลยเขาไปเป็น10แล้ว คือเขาไม่ทันคุณแล้วเขามองไม่เห็นคุณแล้วอะ ก้าวตามคุณไปเนี่ยไม่ทัน แล้วจะมาทำอะไรคล้ายๆคุณเนี่ยทำไม่ได้เพราะมันไม่ใช่ตัวตนเขามันไม่ใช่นิสัยเขามันไม่ใช่แบบที่เขาแม่หมอมองนะอีพวกที่อิจฉาคุณอะอยากได้ในสิ่งที่คุณเป็นด้วยสิ่งที่คุณทำหรือแม่หมอมองบางคนที่เขาอิจฉาคุณเขาอาจจะเคยเจอสิ่งไม่ดีเหมือนกัน เพราะเขาคิดไม่ทันเขาทำไม่ดีกับคุณเขาก็ต้องเจอสิ่งไม่ดีถูกปะแล้วเขาพยายามจะเป็นให้ได้เหมือนคุณแต่มันเป็นไม่ได้เขาพยายามจะเป็น The Sun เหมือนคุณอะเขาเป็นไม่ได้ แม่หมอบอกเลยเป็นแค่หาง The Sun แค่นั้นแหละ คุณเป็น The Sun แต่พวกนั้นอาจจะเป็นได้แค่หาง The Sun หาง The Sun นี่คือมองไม่เห็นน่ะ เหมือนพวกกาฝากอะพวกเนี้ย <laughs> อ่ะต่อนะ ขอใบนี้ โอ้โหนี่ นักรบเหรียญมาแล้วจ้ะเอ๊ะเห็นไหม นี่อีกอย่างที่มันไปแบบทิ่มแทงอีพวกอิจฉาคุณน่ะ เป็นคนที่ขยันทำงานมาก ขยันทำงานในสิ่งที่ตัวเองทำเนี่ย ขยันมากแล้วได้เงินด้วย ทำงานแล้วเห็นเงิน ทำงานแล้วได้เงินอีพวกนั้นน่ะได้แต่วันๆได้แต่นินทาคุณอิจฉาคุณคอยจ้องจับผิดคุณว่าคุณทำอะไรผิดพลาดไหม พวกนั้นทำได้แค่นั้น คุณเลยไปแล้วนู่นไปหาเงินหาทองของคุณแล้ว ขยันมาก แล้วพวกนั้นมันรู้ด้วยนะว่า มัน ไอความขยันของคุณมันก็ไปทิ่มแทงไอ้พวกนั้นเหมือนกันนะ ว่าทำไมฉันไม่ขยันเหมือนเขาวะอะไรเงี้ยเหมือนพวกนั้นมันคิดทำไมฉันไม่ขยันเหมือนเขาได้แค่คิดอะแต่ทำอะไรไม่ได้ประมาณนั้น ไม่ธรรมดานะคุณเนี่ย ที่สุด อ่ะ ต่อใบนี้นะ อีก2ใบนะแม่หมอขออีก2ใบ Two Swords นี่ บอกเลย Two Swords ขึ้นมา คุณเป็นคนที่ไม่ไว้ใจคนนะ เพราะอะไร เพราะคุณเคยเจอมา คุณเคยเจอเรื่องไม่ดีที่สุดในชีวิตมา เกี่ยวกับความรู้สึก เกี่ยวกับการที่คุณไว้ใจคนอื่นเนี่ยแหละ มันเลยทำให้คุณเจอ10ดาบ ใบแรกขึ้น10ดาบบอกเลย ไม่มีอะไรทำอะไรคุณได้อีกแล้วอะ2ดาบนี่มันบ่งบอกถึงคุณไม่ได้ไว้ใจคน คุณเคยมองคนพลาด คุณเคยมองคนผิด แต่ตอนนี้คุณจะไม่มีการมองคนผิดพลาดอีกแล้ว คุณจะไม่มีคำว่าผิดและพลาด ไม่มีอีกแล้ว ตัวคุณอะ คุณเก่งขึ้นเยอะ บอกเลยว่าคุณเก่งมาก แม้แต่ปิดตาคุณก็รู้ว่าคนเนี้ยดีหรือไม่ดี สมมุติมีคนมาให้คุณเลือก2คน สมมุตินะ สมมุติ อันนี้สมมุติ มีผู้ชายมาให้คุณเลือก2คน คนหนึ่งหล่อ คนหนึ่งไม่หล่อ คุณปิดตา คุณยังเลือกถูกเลยว่าคนไหน คุณเลือกถูกว่าคุณจะเอาคนไหน ประมาณอย่างนั้น อันนี้เปรียบให้ฟัง อ่ะ ต่อ บอกเลยว่าตอนนี้ไม่ไว้ใจคนนะจ๊ะ มาแบบไหนให้แบบนั้น ไม่ได้กลัว เพราะเคยเจ็บมา เจ็บจนแบบเจียนตายมาแล้วจ้ะ คือไม่มีใครรู้ถึงความรู้สึกของคุณหรอก แต่แม่หมอเชื่อว่า คุณมาฟังที่แม่หมอพูด คุณจะรู้ว่าคุณเจ็บแค่ไหน แม่หมอเข้าใจเลย เพราะแม่เคยเจอ <laughs> เคยเป็น เคยเจอเหมือนกัน เคยเจอเรื่องไม่ดีเนาะ อ่ะ ต่อ ขอใบนี้ เห็นไหม คุณดูใบสุดท้าย 3 สอด เห็นไหม คนที่อิจฉาคุณ มันทำให้แม่หมอนึกถึงคนที่อิจฉาคุณ คนที่อิจฉาคุณคนนี้คือคนที่เขาเคยชอบคุณมาก่อน อาจจะเป็นแฟนเก่าคุณก็ได้ หรือเป็นเพื่อนของเพื่อน หรือเพื่อนที่เคยสนิทกับคุณ เป็นคนที่รักคุณมาก่อน เป็นคนที่ชอบคุณ คนคนนี้นะ แต่คุณไม่ไว้ใจคนแหละ คุณเนี่ยมันบ่งบอกออกมาเนี่ย2สอดกับ3สอดขึ้นติดกันแบบเนี้ย มันบ่งบอกว่าคุณไม่ไว้ใจคน จะมาในรูปแบบทำทีเป็นรักคุณ คุณก็จะไม่ไว้ใจ คุณจะเว้นระยะห่าง เพราะคุณรู้มาแล้ว เพราะคุณเรียนรู้มาแล้ว คุณเจอที่สุดมาแล้ว คุณเรียนรู้ความเจ็บปวดที่สุดมาแล้ว2สอด3สอดขึ้นมาแบบนี้แม่หมอบอกเลยว่า คุณไม่ให้ใจใครด้วย ไม่ไว้ใจ ไม่ให้ใจ เข้ามาทำเป็นรักคุณ คุณก็ไม่เชื่อใจ คุณเอาวางไว้ตรงนั้นแหละ ทำทีมาเหมือนห่วงใยคุณไม่มีจ้ะ ทำอะไรคุณไม่ได้จ้ะ เพราะคุณรู้ที่สุดแล้วอะ ตาคุณเปิดแล้ว มองเห็นทะลุปุโป่งแล้ว ประมาณเนี้ย นี่คือสิ่งที่มันอยู่ในตัวคุณ แล้วไอ้พวกที่อิจฉาคุณ ยิ่งรู้ยิ่งอือหืออะยิ่งอิจฉายิ่งอุ้ย ทิ่มแทงเลย ตอนนี้ปักในอกไอ้พวกที่มันอิจฉาเลย เปรียบเสมือนอันนี้เลย ปักไปที่พวกมันเนี่ย <laughs> ประมาณอย่างนั้นนะ ถึงไพ่มันจะไม่ดีแต่มันเป็นไพ่สองอันติดกันแบบนี้แม่หมอแปลแบบนี้แหละ ไม่ไว้ใจคนแล้วจ้ะ ตัวคุณ เราจะไม่ให้ใครแล้วด้วย ให้แค่ตัวเอง เป็น The Sun ไปแล้ว อ่ะ แค่นี้แหละ จบแหละ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องแม่หมอ แล้วก็กด Super Thanks เป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะ ส่วนใครที่ให้ค่าครูแม่หมอเนาะ โอนค่าครูแม่หมอ ส่วนหนึ่งแม่หมอทำบุญเนาะ แบ่งไปทำบุญ แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ให้อะไรแม่หมอกลับมา ให้อะไรแม่หมอมา สิ่งที่ให้แม่หมอมา แม่หมอก็ขอให้กลับไปหาคนที่ให้แม่หมอนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ